เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับใครที่เคยได้ลองเล่นมีดในเกม GTA ห้า มาเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้สึกนะครับว่ามีดในเกมนี้เนี่ยมันเล่นอะไรได้น้อยมากๆทุกครั้งเวลาที่เราใช้มีดเนี่ยก็จะมีแค่การเข้าไปปาดปาดฟันฟันโชคดีหน่อยเนี่ยก็จะเป็นการติดท่า takedown แบบ one hit kill แต่เราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมมันอายุเกือบจะสิบปีแล้วทำแบบนี้ได้เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเจ๋งแล้วก็ movement มันเนี่ยลื่นไหลมากๆเลยครับ แล้วใครที่ได้ลองเล่นกับเกม Red Dead Redemption สอง มาเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าในส่วนของเรื่องอาวุธมีดเนี่ยเขาทำให้เจ๋งขึ้นไปอีกก็คือมันจะมีอาวุธมีดที่ปาได้นะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะแนะนำเจ้า mod ที่สามารถทำให้มีดใน GTA ห้า เนี่ยสามารถปาได้แบบใน Red Dead Redemption สอง เลยนี่กูยังไม่ทันได้ปาเลยแม่งตะครุบกูแล้วโอ้โห จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับทุกคน ก็เอาเลยครับทุกคนขอยอมรับเลยนะครับว่า mod ในวันนี้เนี่ยไม่คิดว่ามันจะมีใน GTA ห้า จริงๆแต่คือวันที่ไปเจอมาเนี่ยไม่สอนลงไม่ได้นะครับเป็น mod ที่แบบว่าอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปเล่นกันมากๆเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาต mark ร้านขายอาวุธไว้ก่อนละกันโอเคใกล้ๆตรงนี้เลยไม่ต้องใช้รถหรอกเดี๋ยววิ่งเท้าไปเลยละกัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อมีดปกติมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาลองเทียบกันดูด้วยว่าถ้าเป็นมีดชนิดอื่นๆเนี่ยสามารถโยนได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้อาวุธที่เป็น melee ทุกชนิดในเกมเนี่ยสามารถปาได้หรือไม่เอาล่ะอันนี้คือเป็น save เกมใหม่ของผมนะเป็น save ตอนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเกมเลยก็ตามที่คิดไว้เลยนะคือตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยยกเว้นมีดปกติเอามีดปกติมาก่อนแล้วกันเท่านี้ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วเอาละมีดปกติเดี๋ยวมาดูกันว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่เว้ยอันนี้มันเป็นลูกเบสบอล ใช้ได้ว่ะทุกคนมีดปกติใช้ได้นะยังไงก็ใช้ได้อยู่แล้วก็ตามที่เขาโฆษณาไว้เลยเขาก็ใช้กับมีดปกตินะครับผมเดี๋ยวไปหาที่ทดลองกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองดู mod ตัวนี้แบบละเอียดเลยนะว่ามันสามารถทำงานยังไงแล้วก็ขั้นตอนการใช้งานมันเนี่ยต้องทำอะไรยังไงก่อนนะครับก่อนที่เราจะสามารถปามีดได้นะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวขอชิ่งก่อนทั้งตำรวจทั้งโอ้ ไม่น่าเลยแม่งเอ้ยใบขับขี่ก็สึกไปซื้อมา ขับก็ไม่ค่อยจะมองทางเท่าไหร่โหกูลง mod ตัวนี้มาขับมอเตอร์ไซค์จะถอยหลังเนี่ยก็ต้องใส่เกียร์ อาร์ ด้วยอะไรวะเนี่ย
Five minutes later.
เอาละครับทุกคนทีนี้ขั้นตอนการใช้งานเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยอันนี้ผมขอเน้นเป็นมีดปกติก่อนนะส่วนมีดชนิดอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองกันทีหลังนะครับว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่าเอาละตอนนี้เนี่ยคือใครที่จะลองเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเลือกเป็นมีดปกติก่อนนะครับผมกำมีดปกติไว้ในมือนะครับจากนั้นให้เรากดคลิกขวาแล้วก็กดตัว จี นะครับทาตัวละครเอาปลายมีดลงแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า mod ตัวนี้เนี่ยเริ่มใช้งานแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราลองมาหาเป้าหมายดูนะครับขอเป็นพี่คนนี้เลยละกันเขากำลังมองหน้าเราอยู่เลยส่วนทีนี้ใครอยากจะปามันออกไปเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยกดคลิกซ้ายเอาพี่เดี๋ยวพี่จะไปไหนขออนุญาตลองให้เขาดูเขาดูก่อนดิเขาจะได้รู้ว่า mod เนี่ยสามารถใช้ได้จริงนะเอาชิบหายแล้วพี่เขาวิ่งไปพี่เขาไม่รอเราเลยฮะทุกคน เอาตรงนี้เลยละกันพี่ขออนุญาตนะฮะนี่โอ้โหปักลงกลางหลังพี่เขาไม่เป็นไร ประทานโทษพี่ โอ้พี่วิ่งเหมือนแบบเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เดี๋ยวดิ ลองกันอีกที ถ้าพี่ไม่ตายครั้งนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะอุ้ย โอ้ไปโดนใครวะเนี่ย เฮ้ย โอ้คนนี้เขาก็ไม่ตายเหมือนกันนะทุกคน What? What the fuck? การที่เราปามีดไปแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีมีดตกอยู่ที่พื้นนะครับ แต่ตัวละครเนี่ยจะไม่เสียมีดอ่าอันนี้ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ คือสามารถปามีดได้ไม่จำกัด What the fuck โคตร โอ พี แต่คือปาโดนใครแล้วมีใครตายบ้างอย่างวะเนี่ย ขออนุญาตเล็งจุดสำคัญนะครับ คราวนี้เพื่อที่จะได้ดูว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยไม่มีการพังนะครับ เล็งหัวปักเข้าไปคาที่ครับทุกคน เออ แสดงว่า mod ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ปักหัวไปก็ตาย แต่เมื่อกี้เนี่ยปักหลังไปสองคนเขาก็ยังวิ่งต่อได้โดยที่ไม่มีอาการปวดหลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าทำมาได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเอาพี่คนนี้เลยละกัน คลิกขวาแล้วก็กดตัว G จากนั้นกดคลิกซ้ายพล่องเข้าไปวูบกลางวันเลยสงสัยแดดแรงเกิน <laughs> ประมาณนี้นะครับในส่วนขั้นตอนการใช้งานเดี๋ยวเราลองกับมีดประเภทอื่นกันดูบ้าง อย่างมีดที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นมีดแบบ dagger นะครับ dagger ตัวเก่าเลยอ่ะกดคลิกขวาแล้วก็กดตัว G กดตัว G อ่ะทุกคนได้ยินเสียงนะครับ กดตัว G ผมลองกดตัว G กับมีดชนิดอื่นแล้วคือไม่สามารถใช้ได้ครับทุกคน โอเค ก็แสดงว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับมีดปกติเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับขั้นตอนการใช้งานมันเนี่ยใช้คู่กับมีดปกติเท่านั้นนะครับทุกคนกำลังเซลฟี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดรูปสวยๆให้ครับทุกคน แต่คือมันก็เล่นได้นะเล่นสนุกแนะนำเลยใครที่อยากจะได้ feeling ไปเล่น Red Dead สอง มาแล้วก็ติดใจมีดที่เอาไว้โยนในเกม Red Dead อ่ะเอามาเล่นใน จี ที เอ ห้า mod ตัวนี้ผมว่าใช้แทนกันได้แบบสนุกมากเลยครับทุกคน เออใช่แล้วถ้าเรา cover อยู่อะแล้วอยากจะใช้มีดโยนเอ้ยใช้ได้ว่ะทุกคนอ่ะลองดูนะ โอ้โหพี่มึงโยนมันเป็นระเบิดเลยครับกูถามจริงเหอะมึงโยนมาแบบนี้เนี่ยมึงหวังจะให้โดนใครวะ เอาล่ะเฮ้ยมันน่าลองนะเดี๋ยวผมยังไม่เคยลองแบบเข้าที่กำบังแล้วก็โยนมีดออกมาเลยเดี๋ยวผมจะลองหาทำดูแล้วกัน
Five minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เห็นเป้าหมายแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาปาซ้ายขว้างเพื่อหวังผล โหนี่ก็ต้องอาศัยความชำนาญอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือมันปาได้นะถ้าปาโดนเนี่ยผมว่ามันน่าจะทำ damage อยู่นะเออเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า mod ตัวนี้ใครที่อยากจะลงเจ้า mod ตัวนี้แล้วเนี่ยผมรบกวนทุกคนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกในช่องของผมเนี่ยไปลง mod พื้นฐานของเกม จี ที เอ ห้า มาก่อนส่วนใครที่ไม่รู้ว่า mod พื้นฐานของเกม จี ที เอ ห้า ต้องลงยังไงโหลดจากไหนผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมให้กดเข้าไปดูคลิปวิดีโอนั้นก่อนก่อนที่จะทำการลง mod ตัวนี้นะครับส่วนใครที่มี mod พื้นฐานแล้วพร้อมจะลงเจ้า mod ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ไปรับชมขั้นตอนการลง mod ตัวนี้ได้เลยไปกันเลยครับผม เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการลงเจ้า mod ตัวนี้กันบ้าง กดเข้าไปในลิงก์ด้านล่าง description มันก็จะพาทุกคนมาที่หน้า mod ตัวนี้เลยครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า Throwing Knife เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เอาล่ะทีนี้เนี่ยให้ทุกคนมากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้ได้เลย แล้วก็มากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตทางด้านล่างซ้ายนะครับ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดตัว mod ตัวนี้ให้เราแล้วนะครับทุกคน อ่าทีนี้จังหวะนี้เนี่ยเราไม่ต้องกดแตกไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วกดเปิดไฟล์ zip ของ mod ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเลย ก็นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราเปิดไฟล์ zip ขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวไฟล์ mod เนี่ยจะมีอยู่แค่ไฟล์เดียวนะครับจะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า throwing knife dot dll ตัวเดียว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราเปิดโฟลเดอร์ของเกม จี ที เอ ห้า ที่เราโหลดเก็บไว้เนี่ยขึ้นมาได้เลย เอาล่ะนี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของเกม จี ที เอ ห้า ที่ผมลงเอาไว้นะครับผมใครที่เปิดโฟลเดอร์ของเกม จี ที เอ ห้า ขึ้นมาแล้ว ให้ทุกคนสังเกตหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าสคริปต์นะครับใครที่ไม่มีก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ดูขั้นตอนวิธีการลง mod พื้นฐานที่ผมทำคลิปสอนไปนั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับไปดูคลิปที่ผมสอนลง mod พื้นฐานมาก่อนก่อนที่จะมาทำการลง mod ตัวนี้นะครับเอาล่ะใครที่เจอสคริปต์ในโฟลเดอร์ของเกม จี ที เอ ห้า ทุกคนแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์สคริปต์ได้เลย ทีนี้หลังจากที่เราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการเปิดไฟล์ mod เมื่อกี้นะครับที่เราโหลดมาเนี่ยกลับขึ้นมา แล้วก็ทำการนำไฟล์ throwing knife dot dll เนี่ยเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ในตัวโฟลเดอร์ จี ที เอ ห้า ของทุกคนเลยนะครับลากแล้วก็เอาไปวางได้เลย เท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันว่าตัว mod เนี่ยติดหรือยังแล้วก็ใช้ได้หรือเปล่านะครับส่วนใครที่ใช้เป็นนานๆแล้วรู้สึกว่าบั๊กมันเริ่มน่ารำคาญบั๊กมันกวนใจ คือไอ้บั๊กที่มาจากเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราเริ่มจะเล่นไม่สนุกเนี่ยก็ทำการลบไฟล์ throwing knife ตัวนี้เนี่ยออกไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะเล่นเจ้า mod ตัวนี้แล้วในอนาคต เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมครับทุกคน โอเค ทีนี้หลังจากที่เราเข้าเกมมาวิธีการสังเกตว่า mod เนี่ยติดหรือเปล่าก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน เปิดวงล้อแล้วก็เลือกใช้อาวุธที่เป็นมีดนะครับพอตัวละครหยิบมีดขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งกด G นะครับผม ให้เราเนี่ยทำการกดคลิกขวาค้างแล้วก็กดตัว G นี่ถ้าตัวมีดเนี่ยมันหันด้านปลายแหลมลงแล้วก็เข้ามาอยู่ในท่าแบบนี้ก็แสดงว่าตัว mod เนี่ยติดแล้วนั่นเองนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัว mod เนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นผู้โชคดีคนนี้เลยกำลังยืนมาเหม่ออยู่ด้วยนะครับ ขออนุญาตปัก <laughs> ปลักเฉยเลย ขออนุญาตปักตรงกลางตูดเลยละกัน โอ้ย เข้าขานะครับทุกคน นี่เห็นไหม mod ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอ้โห เล็งพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ก็ตัวมีดเนี่ยยังอยู่นะครับทุกคนปาไปแล้วมันก็ไม่ได้เสียไปนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ mod ตัวนี้ก็โอ้เชี่ยวเฮ้ยมึงใจเย็นดิ เฮ้ยมันตามมาแล้วเอ้ยโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบการเล่นเกม จี ที เอ ห้า รวมไปถึงการลง mod เนี่ย แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่องผมไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์การสอนลง mod ใน จี ที เอ ห้า อีกในอนาคตนะครับทุกคน รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็โชคดีครับทุกคนขอให้เล่น mod ตัวนี้ให้สนุกนะครับผมไปเจอกันครับ